ไทยสั่งปิดโรงงานผลิตยางรถยนต์ที่ถูกเพลิงไหม้ภายในนิคมอุตสาหกรรมเหมราช อีสเทิร์นซีบอร์ดเป็นเวลา สามสิบ วันค่ะ พร้อมกับสั่งเฝ้าระวังปัญหามลภาวะ ขณะที่มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นก็ประเมินไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท เปลวเพลิงที่โหมลุกไหม้นานกว่า ห้า ชั่วโมง ส่งผลให้อาคารโรงงานผลิตยางรถยนต์ที่ตั้งอยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมเหมราช อีสเทิร์นซีบอร์ด จังหวัดชลบุรีได้รับความเสียหายอย่างหนัก ซึ่งนายวีรพงษ์ชัยเพิ่ม ผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ พร้อมด้วยกรรมการผู้จัดการบริษัท แอล แอล ไอ ที Thailand จำกัด หรือหลิงหลง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แถลงสรุปเหตุเพลิงไหม้ หลังสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้ว เหลือเพียงกลุ่มควันใต้อาคารที่ทรุดตัว ทั้งนี้นะคะ กนอ มีคำสั่งปิดโรงงานดังกล่าวเป็นเวลา สามสิบ วัน เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยซึ่งหลังจากนี้จะใช้วิธีนำทรายมาปิดล้อมที่เกิดเหตุ และฉีดน้ำให้ท่วมขัง เพื่อดับไฟให้มอดสนิทภายใน สาม วัน ขณะเดียวกันก็จะใช้รถตรวจสภาพอากาศและเฝ้าระวังมลภาวะในชุมชนที่อยู่บริเวณโดยรอบ
ในตอนนี้เนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้แจ้งสั่งการให้กับในผู้ช่วยสาธารณสุขจังหวัด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมา เดี๋ยวผมจะโทรเนี่ยหลังจากแถลงข่าวว่าท่านเสร็จ ส่วนทางปลวกแดงเนี่ยได้ทราบว่ามาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว นายอำเภอก็นำกำลังมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ขณะที่กรรมการผู้จัดการบริษัทนะคะ ระบุความเสียหายเป็นในส่วนของอาคารและสินค้ายางรถยนต์ มูลค่ากว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ พร้อมกับยืนยันว่าในส่วนของสายการผลิตทั้งหมดไม่ได้รับความเสียหาย ขณะที่พนักงานที่มีอยู่กว่า สามร้อย คนไม่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต และทางบริษัทพร้อมจะดูแลช่วยเหลืออย่างเต็มที่